สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวพลอีกเช่นเคยครับผม มื้อนี้บ่าวพลเสนอเมนู แกงหน่อไม้ส้มครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลายอนได้ปลายอนมาพวงหนึ่งครับพี่น้อง ปลามันมัน ปลา บ่รู้ว่าปลาเลี้ยงหรือเปล่า แต่มันตัวน้อยๆครับพี่น้องปลายอนบ่ฮู้ว่าใหญ่สุดส่ำใด ก็สิน่าจะประมาณนี้ละมั้ง แต่มันครับ แกงใส่หน่อไม้ส้มนี่สุดยอดเลยครับ มาครับมา แซ่บๆนำกันมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันครับ ปลามันแห้งครับ บ่าวพลแกงแป๊บเดียว เปื่อยละ ปลามันดีครับ บ่ได้กินนานแล้วครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้ม แซ่บหลาย มื้อนี้เหงื่อก็ไหล แกงแล้วใหม่ๆครับพี่น้องยังร้อนๆอยู่ เพิ่นเฮ็ดเป็นพวงเป็นพวงไว้ครับพี่น้อง พวงละ100พอซื้อกินของเพิ่นอยู่ครับ ปลามันดีครับ วิธีแกงก็แกงง่ายๆครับพี่น้องใส่ปลาแดกผงนัว น้ำปลานิดหน่อยแล้วล่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆครับเมนูนี้ แต่แซ่บครับสุดยอดเลย เปื่อยดี หน่อไม้ส้มจะอยู่ข้างล่างครับพี่น้อง ปลาอยู่ข้างบน คนบ่อยบ่ได้ครับ ปลาเละ ฮ้อนเหงื่อไหลเลยครับพี่น้อง เทิงฮ้อนกับข้าวเทิงฮ้อนอากาศครับ มื้อนี้คือเป็นเอาๆบุ คักๆ แซ่บหลาย เบิ่งเนื้อครับพี่น้อง มันดีครับ ได้ข้าวเหนียวมาปั้นหนึ่งครับพี่น้อง ต้องท้อง เปื่อยคัก ขอโทษขออภัยด้วยครับผม บ่าวพลขอใส่มือ เผ็ดหน่อไม้ส้มนำพี่น้อง หน่อไม้ส้มบ่าวพลก็รู้อยู่ดอกว่าเผ็ด บ่าวพลบ่เสือกตำพริกใส่หลาย เพิ่นว่าหน่อไม้ส้มเกี่ยวกับหน่อไม้ครับ เพิ่นว่าอย่าเฮ็ดเผ็ด มันเผ็ดคูณสองไปอีกครับพี่น้อง แม่นความเพิ่นว่า แฮ่งเผ็ดเติมกันอีกครับ ข้าวปั้นบักใหญ่เบิดเลยพี่น้อง แซ่บหลาย เหลือแต่หน่อไม้ส้มบัดนี้ อู้ อิ่มคักพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพลเน้นข้าว อิ่มคัก กินไปนำ เหงื่อไหลไปนำ แซ่บหลายครับพี่น้อง ปลายอนบ่าวพลก็ไปย่างตลาดไปพ้อวันอาทิตย์ครับ ไปซื้อมาพวงหนึ่ง แซ่บครับพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ส้ม หามาเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผม เมนูนี้สุดยอดครับ เปลืองข้าวเป็นตาหน่าย บ่าวพลก็สิขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม FC ท่านใดอยากให้บ่าวพลกินอีหยังก็คอมเมนต์มาบอกได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ